สิบหก นะฮะ เหล้าชนิด ที่มีแอลกอฮอล์ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผสมกับเหล้าที่มีแอลกอฮอล์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้ได้เหล้าที่มีแอลกอฮอล์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ จำนวน หกสิบ ขวด ต้องใช้เหล้า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กี่ขวด อ่านอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ถามเลยว่า เหล้า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ใช้กี่ขวดรู้ยัง ไม่รู้ นะฮะ เมื่อไม่รู้สิ่งไหนก็แล้วแต่นะ โดยธรรมชาติ สิ่งไหนก็แล้วแต่ที่เราไม่รู้ เรามักจะให้มันติดตัวแปร แสดงว่า อ่ะ ให้ ให้แล้วกันเนาะ อันนี้ทำแบบ hardcore เลยนะฮะ ให้เหล้าที่เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ มี x ขวดแล้วกัน อ่ะ ไม่รู้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ยังไม่รู้เนาะ อ่ะ อีกตัวแปรหนึ่งเป็น y แล้วกัน y ขวด อ่า พอให้แบบนี้เสร็จ เขาบอกว่าพอผสมเสร็จปุ๊บ ต้องได้ หกสิบ ขวด ไอ้ หกสิบ ขวดเนี่ย มันก็มาจากการผสมของทั้ง ยี่สิบเอ็ด และก็ สิบห้า นั่นเราก็เลยจะได้สมการนี้ออกมาคือ x บวก y เนี่ย สองอันเนี้ยนะ สองชนิดนี้ต้องรวมกันเป็น หกสิบ นะ อ่ะ นี่ได้สมการแรกออกมานะฮะ ทีนี้สมการที่สองเนาะ เราก็จะหาจากอันนี้ครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถามว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมีกี่ขวด ก็มี x ขวดไง นะฮะ เอา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปคูณกับจำนวนขวด แล้วก็เอาไปผสมกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่กี่ขวดครับ เราให้เป็น y เนาะ ก็จะเป็น สิบห้า y เท่ากับทั้งหมดนี้รวมกันต้องได้แอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้ได้กี่ขวด หกสิบ ขวด อ่า แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ อ่า บางคนก็จะเอา สิบเก้า คูณ หกสิบ ไปเลยเนาะ แต่ สังเกตดูว่าเราสามารถตัดเลขได้เนาะ เราตัดเลขก่อนไหม จะได้ง่ายๆนะฮะ เอา สาม ตัดได้ อันนี้เหลือ เจ็ด เนาะ อันนี้เหลือ ห้า อันนี้จะเหลือ สาม สอง ยี่สิบ ไหม อ่า เราก็จะได้สมการใหม่ที่มันเลขน้อยลงนิดนึง ก็คือสมการนี้ครับ เจ็ด เอ็กซ์ ครับ บวกกับ ห้า วาย เท่ากับ อ่า สิบเก้า คูณ ยี่สิบ เป็น สามร้อยแปดสิบ เนาะ อ่า ประมาณนี้นะฮะ เราก็จะใช้สองสมการนี่แหละในการไปหาคำตอบนะฮะ ซึ่งคำตอบที่เราต้องการคืออะไรนะ คือจำนวนขวดของ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราให้เป็น x เราก็จะไปหาค่า x ออกมา อ้าว เดี๋ยวยกสมการนี้ไปก่อนนะฮะ สองสมการนี้นะ อ้าว ยกไปไงอ่ะ อ่ะ ไม่ยก ไม่ยกก็ไม่ยกเอาหน้านี่แหละ <laughs> เบียดเบียดดูเอาละกัน อ่ะ ถ้าเกิดเราปรับรูปใหม่อันนี้ ไอ้ข้างบนนี่นะ จัดรูปใหม่ เราจะได้ว่า y มันคือ หกสิบ ลบ x ถูกป่ะ อ่ะ ก็คือย้าย y ไปเนาะ ทีนี้เราจะเอา y ที่ได้เนี่ย เอา y ที่ได้เข้ามาแทนในสมการนี้ครับ อ่า เอา y มาแทนในสมการนี้ ตรงไหนมี y เปลี่ยน y ให้เป็น หกสิบ ลบ x เพราะเราต้องการหา x ถูกไหม เราก็เลยจะกำจัด y ทิ้งนะฮะ อ่ะ โยงมานี่นะ ตรงไหนมี y ให้เปลี่ยน y ทิ้ง x ไม่เปลี่ยน ห้า y นะเราบอกว่าเราจะเปลี่ยน y ให้เป็น หกสิบ ลบ x เนาะ อ่า อย่างนี้ครับ และฝั่งนี้เท่ากับ สามแปดศูนย์ อ้าว พอเราแทนค่าไปแทนค่ามาได้แบบนี้ออกมาเสร็จปั๊บ เราก็คำนวณเลขเนาะ อันนี้ เจ็ด เอ็กซ์ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ห้าคูณหก เป็น สามสิบ เป็น สามร้อย ใช่ป่ะ และก็ลบด้วย ห้า เอ็กซ์ ฝั่งนี้ก็เท่ากับ สามร้อยแปดสิบ เหมือนเดิมนะฮะ อ้าว จัดรูปใหม่ให้ดี อ่ะ รวมเลข เจ็ด เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ เหลือ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สามร้อยแปดสิบ ถ้าเกิดเราเอา สามร้อย ย้ายไปก็จะกลายเป็นลบเนาะ เพราะงั้นด้านนี้จะเหลือแค่ แปดสิบ นะฮะ เพราะ สามร้อยแปดสิบ ลบ สามร้อย เหลือ แปดสิบ เราก็จะได้ x ของเราคือ แปดสิบ ส่วนสอง ถูกปะ ซึ่ง แปดสิบ ส่วนสอง เราหารได้ สี่สิบ นะฮะ เรียบร้อยครับ ข้อนี้ก็เลยตอบปริมาณของแอลกอฮอล์ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีอยู่ทั้งหมด สี่สิบ ขวดนั่นเองนะฮะ งองูอย่างนี้เลยนะฮะ อาจจะมั่วๆหน่อยนะครับ <laughs> ครับผมก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็เหมือนเดิมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ฮะ